ทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และพลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่ 3 ลงพื้นที่หมู่ที่ 8 ตำบลวังทองอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยมอบสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคและถุงยังชีพในเบื้องต้น 200 ชุดนะครับยังได้จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเข้าตรวจรักษาการป่วยเบื้องต้นของประชาชนในพื้นที่พร้อมกับให้คำแนะนำกับประชาชนที่อยู่ในสภาวะเครียดและแจกถุงยังชีพยาสามัญประจำบ้านข้าวกล่องและน้ำดื่มสะอาดนะครับสถานการณ์ในภาพรวมคาดการณ์สภาพอากาศระหว่างวันที่ 29-31 กันยายน 2567 จะมีร่องมรสุมเลื่อนไปพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือนะครับทำให้ปริมาณน้ำฝนลดลงเล็กน้อยคาดการณ์แม่น้ำยมปริมาณน้ำในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยมีแนวโน้มลดลงยกเว้นฝายบ้านกงนะครับอำเภอกงไกรลาศมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นซึ่งโครงการชลประทานได้เปิดประตูระบายน้ำคลอง6บาทคลองยมน่านคลองยมเก่า ประตูระบายน้ำคลองน้ำโจรลดผลกระทบนะครับและหลังจากนี้ไปน้ำจะเดินทางไปในพื้นที่รับน้ำทุ่งบางระกำโมเดลในเส้นทางแม่น้ำยมสายเก่าทางประตูระบายน้ำแม่น้ำยมสายเก่าที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกซึ่งในขณะนี้อำเภอพรหมพิรามครับเป็นอำเภอแรกที่รับมวลน้ำนี้จากจังหวัดสุโขทัยซึ่งในตอนนี้มีประกาศเฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งระหว่างวันนี้และวันพรุ่งนี้ส่วนแม่น้ำยมสายหลักจะไปบรรจบกับแม่น้ำยมสายเก่าที่ประตูระบายน้ำท่านางงามและประตูระบายน้ำบางแก้วอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกและในวันพรุ่งนี้ครับตามกำหนดการนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเดินทางมาเยี่ยมชาวจังหวัดสุโขทัยเพื่อให้กำลังใจนะครับให้ผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคอุทกภัยไปด้วยดีที่ตำบลคลองกระจงบ้านวังใหญ่นะครับที่ผมอยู่ในขณะนี้บ้านวังทองตำบลปากแควและตำบลยางซ้ายที่รับผลกระทบจากมวลน้ำและความเสียหายแก่บ้านเรือนและที่อยู่อาศัยพร้อมกับพื้นที่ทางการเกษตรซึ่งในขณะนี้ครับประชาชนต่างทราบข่าวรู้สึกตื่นเต้นนะครับที่ได้พบนายกรัฐมนตรีหญิงเดินทางมาเยี่ยมตนเองถึงที่บ้านครับ